สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok นะคะ แบบปลอดภัยแล้วก็ราคาถูกนะคะ สามารถทำบ่อยครั้งได้ที่ต้องการเลยค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็นกับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็น Social นะคะ จะมีวิธีการขั้นตอนยังไงเรามาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเราก็เข้าหน้าเว็บเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เราจะใช้บริการวันนี้นะคะ ก็คือเว็บ เค เอ็น Social นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดสมัครใช้งานที่แถบสีเขียวได้เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าตารายละเอียดของการเข้าสมัครใช้งานนะคะ แล้วก็กรอกตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินใช้งานได้เลยค่ะ เนื่องจากไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราได้ทำการสมัครสมาชิกไว้แล้ว เราก็จะเข้าสู่ระบบกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของวันนี้นะคะ ที่เราจะมาใช้บริการนะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็น Social นะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการ อยากเข้ามาศึกษาดูบริการต่างๆนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ก็สามารถกดไปที่แท็บเติมเงินได้เลยค่ะ นี่นะอันนี้จะเป็นหน้าตาของแท็บเติมเงินนะคะ มีสามช่องทางให้เราเลือกชำระได้เลยนะคะ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ก็สามารถใส่จำนวนเงินแล้วก็เติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่สองจะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็จะมีคำแนะนำใส่จำนวนเงิน ช่องทางนี้จะเสียค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ยอดเงินรวมทั้งหมดก็สามารถเติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางคริปโตนะคะ จะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเลยค่ะ ก็สามารถเข้ามาศึกษากันได้นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์ให้กับ TikTok ของเรานะคะ เราก็จะกดไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีเลือกหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ วันนี้เราจะมาทำของ TikTok แล้วก็กดไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็จะมาเพิ่มยอดแชร์นะคะ แล้วก็กดไปที่เพิ่มยอดแชร์นะคะ บริการก็จะมีบริการเลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ ให้เราเลือกดูกันเลยว่าจะใช้บริการไหน วันนี้เราก็จะมาใช้บริการอันแรกนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็มาวางได้เลยค่ะ จำนวนนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถใส่จำนวนไปได้เลยค่ะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ย แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ประมาณสามบาท ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ ก็กดสั่งจ่ายได้เลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาคำสั่งซื้อของคุณเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ ใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์แล้วก็ลิงก์ของเรารายละเอียดต่างๆแจ้งนะคะ แล้วก็สถานะแจ้งนะคะ ว่าระบบกำลังดำเนินการอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถกดที่เมนูติดต่อแอดมินได้นะคะ ก็จะเอาเลขออเดอร์เมื่อกี้มาใส่ แล้วก็แจ้งหมวดหมู่นะคะ แจ้งปัญหานะคะ ขอความเร็ว ขอเพิ่มยอด หรือว่ายกเลิกบริการหรืออื่นๆ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพ ก็สามารถส่งแจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ใครอยากดูบริการเสริมก็สามารถกดที่แท็บเมนูบริการทั้งหมดได้นะคะ นี่จะเป็นแท็บเมนูบริการทั้งหมดนะคะ ของแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็จะมีรายละเอียด คำแนะนำ คำ คำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ แล้วก็ มีดังนี้เลยค่ะ ใครที่อยากแนะนำเพื่อนมาใช้บริการแบบนี้นะคะ ก็สามารถแนะนำกดแนะนำเพื่อนได้นะคะ ที่แท็บเมนูแนะนำได้เลยค่ะ ก็จะมีลิงก์ให้เราคัดลอกนะคะ ไปแชร์ให้เพื่อนเข้ามาใช้บริการกันได้เลย ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้บริการเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการสร้างรายได้ของเรานะคะ ถ้าเรามาเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาดูที่หน้า TikTok ของเรานะคะ ว่าระบบทำการหรือยัง เรากดที่หน้า TikTok ของเราได้เลยค่ะ ตอนนี้ยอดแชร์ของเรามีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็จะกด รีเซ็ตหน้าจอหนึ่งทีนะคะ อ่ายอดแชร์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มียอดแถมให้ด้วย ระบบก็ทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากค่ะ จาก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็เป็น แปดร้อย กว่าเลยนะคะ ก็สะดวกรวดเร็วง่ายๆมาก แล้วก็ราคาถูกมากเลยนะคะ ใครที่สนใจในการสมัครเว็บไซต์ก็สามารถเข้ามาสมัครใช้บริการ แล้วก็ศึกษาบริการได้นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ